สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นมเมืองอำดำสิพามา เฮ็ดกับข้าวกินครับมื้อนี้หนึ่งเขาครับค้อนเสา อยู่นี่ครับขี้บูดเฮาอีเป็นจังซี่ล่ะผมมีแก๊สมีหยังใส่คือเขา เนี่ยสิพาขวดตั๊กแตนมื้อนี้ ว่าตั๊กแตนครับตั๊กแตนไต่มาเมื่อคืน พ่อได้จับอยู่ เขาดีดเขาพากันไปเมื่อคืน เนี่ยตั๊กแตนตั๊กแตน เนี่ย ขวดตั๊กแตนมืออีตำถั่วตำมะแก้วไว้จักดอก นี่นะครับ ตั๊กแตนสดๆครับเมื่อคืนไปไต่มาแต่แม่ไข่ๆครับ พอได้อยู่ได้กิน ไก่คันครับตอนนี้ ห้าโมงหกโมงครับตอนนี้ เขาสุกแล้วครับใส่เขาวัน นี่ครับเขาห่อน ใส่เขาครับ ครับ ใส่เขา สีแล้ว ตั๊กแตนนี่ครับ แล้วนี่ขวดตั๊กแตนอยู่มือ ตำบักทั่ว เนี่ย เขาห่อน ฮะ โอ้แต่กินน้ำด่างตะมือพุ่นไม่เห็นเห็ด เขาห่อนครับ นี่ โอ้มันอายขึ้น อายห่อน มีเดี๋ยวตกทั่วตัว เนี่ยเดี๋ยวไปเก็บผักครับบัน
กินบ่เสียบว่ะ
หาเก็บบักทั่วบันครับ ตำครับ เก็บไปไว้ตำ หาได้ตำขัวตักแตน ก็จะตำมือนี่ นี่ครับ พอได้อยู่ได้กินนี่แหล้วครับบักทั่ว คือมันใหญ่กว่าท่านคนมันหลายครับ มีแต่คนอยากตำเนาะครับเนาะนี่ครับ นี่เก็บได้ละ เก็บน้ำหัวน้ำสวนเขาอยู่ครับนี่ อันนี้มันผักหมครับผักหมกับบักทั่ว ครับที่ไปเก็บบักเขือต่อบันครับ เดี๋ยวสวนบักทั่ว เก็บบักเขือบันครับ เขือเอาพ่อได้อยู่ได้กินครับนี่ครับ นี่ละ เก็บไปไว้กับปนกับแก้ว น้ำกินเขาครับกินน้ำมีคักมีหยังแน่โอ้ยคือ มันก็ใหญ่ยังบ่ทันเนาะคนมันหลาย เนี่ยบักพริก สวนเขาก็มีบักพริก ผักอีตูตะไคร้ครับ บรรยากาศแบบบ้านๆครับ นี่ผักกีตูนี่ครับผักก็เก็บเรียบร้อยครับ มีหลายผักอยู่อันนี้ ผักหมครับผักหม เก็บน้ำหัวน้ำสวนเนี่ยบักดอกบักอื้อ นี่บักทั่วใบตำใบกับเกียวกับปนนี่ครับ เขือ อันนี้ใบบักกูดครับกำลังติดแต่มันแตกยอด ครับ ใบกะเพราก็มีกันครับอันนี้ต้นแค่ ต้นแค่บ้านเฮาก็มีกัน นี่ครับ ก็ได้อยู่ได้กิน อิสราเอลก็มีกันนะครับนี่ครับปลาบักทั่ว มันใหญ่น้ำมอท่านครับคนมันไดช่วงนี้ เรากับ บักพริกครับแถวนั้นบักพริก ไงมอท่านคือกัน นี่มัน มันก็นี่ครับมันก็เกิดมากอยู่ บักพริกมันหน่วยหน่อย แต่ว่ามืออื่นคือสิว่ายั่งดอก ครับ พาไปเบิ่งบรรยากาศหม่องอยู่หม่องเช่าครับบัดจังมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ครับ บรรยากาศแคมป์เฮานี่ละ บ่ต้องเอาขึ้นบ่ต้องเอาขึ้น เออ นี่ครับ นี่ครับวันนี้มันหยุดก็หารกงารกยังยุ่งสิครับ นมน้องหานครับ นี่ครับต้นแค่ต้นแค่เพิ่นเพิ่นก็เด็ดยอดไว้แล้ว ญาติมันสูงมาซั่น นี่ครับ จักเพิ่นดีดเพิ่นร้อนดอกรกหญ้าแต่เมื่อคืนเหมือน
ถือคนลงถือคนลง
ถือขวนดง เนี่ยเพิ่นก็เลี้ยงเป็ดนะโดยบาทก็เป็ดนั่น
ตัวละร้อยครับตัวห้าสิบไปกันนะครับตัวเมียห้าสิบตัวผู้ร้อยครับ
นี่ครับห้าห้าสิบขึ้นครับพ่อขายแล้วพ่อราบแล้ว
ง่ายแล้วง่ายแล้ว ลาบมือขึ้นนี่โอ้เขาทาอยู่เขาทาอยู่
อืม ครับ จักโลขึ้นจักโลขึ้นเป็ดแม่
เป็ดแม่ประมาณสองโลแล้วครับ
อืมเป็ดผัว
เป็ดผู้นี่สามแล้วครับประมาณสามโล
สามโลขึ้นครับ คู่ละร้อยเป็ดแม่ครับ เนี่ยบรรยุทธ์เพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ล่ะแคมป์เฮามันก็บ่มีแอร์มีหยังครับบอกมันติดหยังติดแอร์ให้มันก็ให้มาเฮ็ดอยู่จังซี่ครับบอกมันเฮ็ดแคมป์ใหม่ให้ เนี่ยครับ เครื่องครัวเครื่องปลาแดกปลาร้า นี่ครับมันบ่มีแม่ครัวเนาะอยู่นี่มันก็เลยเป็นจังซี่ละนี่ละ ก็ต้องได้แช่ไว้จังซี่นะครับสวนเฮา <laughs> นี่ต้นบักแข้งบ้านเฮานะครับ พอได้จำกับแก้ว ลวก ลวกกับแก้ว
ตำไม่ได้ตำเจ้าตัว แข่งใส่อ้อมใส่แกงไปตัว
อืมใส่ออมใส่แกง ตอนใหญ่บ่ทันเนาะคนมันหลายคือว่าเนาะ ครับ เป็ด ไปเบิ่งเป็ดน้อยมันครับทั้งคุณ เป็ดน้อยครับทั้งคุณเนาะนี่ละ เกี่ยวอยู่ครับหมองอยู่กินอยู่ หมองกินข้าวกินน้ำเฮานี่นะครับ นี่ละ โต๊ะกินข้าวเพิ่นย่ำแดดมาแต่กี่ไปกินอยู่ไส นี่ครับ เตาอบเป็ดอบไก่นี่ครับเป็ดน้อยเด่นน้ำตามตามอยู่นี่ เป็ดน้อยเพิ่นก็ขายกันเด้อครับเด้อ ใครอยากได้ติดต่อเพิ่นเลยครับสั้นน้องหัน นี่ครับ เฮ็ดไก่ตัวมันขันอยู่นี่
ยังไม่ย่างเปิดประตูเขามาเถอะ
อันไก่มีกันนะครับ กันแตะเช้า มาเบิ่งเป็ดคู่ละร้อยเป็ดแม่ นี่นะครับ นี่ครับทั้งเป็ดทั้งไก่ อันนี้เป็ดเพิ่นพ่อขายแล้วครับ พ่อจำนายเพิ่นนี่จำนายครับ ใครอยากดาบอยากเมาแล้วครับคู่ละร้อยเป็ดแม่
เขาบอกหัวหันมาไว้ให้รักแล้วสุดท้ายแล้ว
แล้วสิขายแล้ว
หัวหันก็บอกมาไว้ให้แม่โอ้ย
เออหัวอาหาร เขากดราคาไปเลยนี่หัวอาหาร
ค่ะ หัวอาหารแพง
นี่ครับ หัวอาหารแพงเป็ดก็จะขึ้นเนื้อบัน เดี๋ยวเป็ดชุดหนึ่งไอ้เริ่มมือมันก็ไข่เนี่ยนะครับ ผมไปพาไปเบิ่งอีกแคมป์หนึ่งครับแคมป์สายร้อนทั้งพุ่น เดี๋ยวก็นี่ครับอีกแคมป์หนึ่งเขาอยู่ อยู่กันทั้งทีครับแบบเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ไก่บักโจนไง ไก่บักโจนนี่ครับไก่น้อย ไก่กำลังขี่ไงครับ ไก่ที่ได้ต้มมาละ นี่ครับวันนี้ มื้อนี้ก็เฮ็ด เป็ดครับเพิ่นเฮ็ดยังกินบ่ปิ้งย่างก็คือ อันนี้ฟาร์มเพิ่น พักไก่น้อยครับนี่ ไก่คือเป็ดบ่นี่โอ้ตายก็มี นี่ครับ หุ่นหัวเสียบดินอยู่ไหม ปักลงดินหุ่น
นอนเว้นด้วยนะ
โอ้นี่ครับนี่ไก่น้อยหุ่น
นอนเป็นมันขนาดพี่
ไก่ตีเพิ่นเพิ่น
นอนเว้น
นี่ครับบรรยากาศ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่ครับอิสราเอล บรรยากาศที่นะครับ นี่ก็ทีมทีมงานนอนเด็กเก่านะครับ คือบ่ได้นอนบุนี่นะครับคือเก่านี่มุงก็มุงบ้านเฮานะครับนี่มุงอยู่มุงเศร้า เฮ็ดจังไงครับเนาะมันดวงบ่ดีคือเขาเจ้าเขาเจ้าอยู่ในห้องแอร์ห้องหยังพุ่น ครับเดี๋ยวสิ ไปลวกผักนะครับบัด
พี่ยังสายทุ่งทุ่งทุ่ง
นี่ครับสายลูกทุ่งอยู่ลำทงน้ำทา เราสิพาไปลวกผักผักหม โอ้หมอก็สิควม นี่ครับ หมอสิควมพ่อหมอโอ้ นี่ครับ ลวกดอกอื้อครับดอกอื้อ ลวกดอกอื้อ ครับลวกผักหม โอ้หมอน้อยโพด มันมีหมอไง นี่ครับ เต็มหม้อ ครับลวกผักหม ตำแจ่วเด้อคือ ครับตักแตน ยกหม้อครับขัวตักแตนมัน โอ้หอนเลย ครับ มันสิจวดบ่ โอ้ย ขัวตักแตนสิจวดเด้ โอ้ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย เอาขวดตักแตน ใส่มาบ่ขึ้นพ่อได้อยู่ได้กิน ครับจำเจียว สูตรไทยทรงมาท่าน เจียวบองเพิ่น นี่ ขัวมื้อนี้ขัว
นี่มันไม่จำประเด็กบองกันนี่
จำแรกบอง
อืมครับของครับ
เดี๋ยวโอ้
โอ้มาหานี่
แซ่บหลายเพิ่น
ว้าว มากินมาบ้าน
ครับครับ
อืม
น้ำตาสิไหล
อืม บ้า
คนไฟ
เปบุกเองครับนะครับแซ่บครับ
ปลูกเอง
อืม
อืมนี่ครับแนวกินข้าวแซ่บ
อันนี้ไปรักเขามาขึ้น
แล้วเข้ามา เป็นได้เป็นได้ไปไต่บ่บ่แดงไปอยู่บ่แดง
โอ้ไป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  อันนี้รักเขามากันมือขึ้นเมาเรา
อืม
อยู่ว่าล่ะ
เขาจะไต่ไปไปจักเขามากินเขา
เดี๋ยว ลวกผักหอม หมกทั่วหมกเขือนี่นะครับ แนวเพิ่นกิน
โอ้คักครับ
ทึ่ง ทึ่งข้อแข็ง
อร่อยอร่อย เอ้ยปลูกเองครับเนี่ย
อืมมันมะเขือ
เกลือครับเกลือปันเท่ามาครับ
อืม พอเดี๋ยวกินเนาะแต่ละมื้อเนาะ
โอ้ยตำหนิพ่อแล้วครับ งานอิสราเอลค่าแรงมาแพงครับ
อืมเบิ่งหมองอยู่หมองเช่ารถ
เมาอีกแล้วมันจะเสียมาเลย
ไปมาบ้านนอกปลาแดกบองมาหลายเด้อ
อืม
สิไรเนาะบักดำมาอยู่เนาะบักดำอยู่
อืม
ตัวนี้ยอดวิวขึ้นบ่ขึ้นเนี่ย
ยำอยู่
ตะกะแตน
โอ้หักหักหัก
ตะกะแตน อิสราเอลครับ
เอ้าแต่ที่มีน้ำมันหมู มันใหม่หน่อย
<laughs> มันใหม่มันใหม่
จักบาทมัน สิได้ของ
คนคุยไปแดกครับ เขาพี่น้อง เนี่ยในอยู่ในกินอิสราเอล หมกทั่ว
ถ้าทำซื้อครับไม่ใช่เดียว
หมกทั่วหมกเขือ
เก็บผักเก็บหญ้าเท่านี้กินเลย
ผักหุ่ม ตะกะแตน
แต่เตรียมแม่งใหม่
แต่บักเกียเอาหลายๆบ่ได้เขาฟันต้นถิ่มเลยบักเกียเอาหลายๆมา
อย่าจื้อเอาเลยไรอย่าจื้อ มาต้มเอาเลย นะครับ
มันขึ้นอีกเกมไหมตัว
คุยเกี่ยวข้ามมีครับเนี่ย
ตัวไม่เห็น
ชักเออ
หมอไม่ได้กินเขาอาทิตย์หนึ่งครับ
ตัดบ่ได้กินหรอก
ของขาด ข้างแข็ง
สองอาทิตย์แล้วครับของ
โอ้เสียดายของนี่
<laughs> เฮ็ดบ่เป็นก็บอกกันมาอำมา
อืม
<laughs>
ผมตีดิ
โดนมันเนี่ยแซ่แข็งมาโดนถอดโดนมาหรอก
อืม
มันแซ่แข็ง
ทอดยังมันมีน้ำมันจังไงเนี่ยขวาสิเนี่ย
บ่ ไอ้
มีอยู่ใช่อยู่เขาก็แนมเบิ่งเนาะ
ใส่ไหนมาได้
อืม
ให้อันนี้พอมากินของ
กิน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 แล้วเนาะ
หมดก่อนนะ ของแซ่บด้วย
อืมของแซ่บของแซ่บอีสานบ้านเฮาครับ หากินยากเด้ตั๊กแตนอิสราเอล ปีละเทื่อครับ
สามปีมีเทียหนึ่ง
บ่
<laughs> อืม แซ่บเลยว่ะมึงนะทุกคน
โหลกัน
นี่ครับ
สองคน
ทีมงานก็กินอิ่มแล้วครับนี่ละ พากันนั่งเนี่ยหุ่นน่ะหุ่นเบิ่งกองไฟไฟใหม่กันกองไฟใหญ่ไง สุมหัวสุมมันขี้ไฟท่าน นี่ครับ ตั๊กแตนขมเฮาก็คือเก่าน่ะบ่มีใครกิน
ที่ไหนผมผมว่าบ่ใส่น้ำมันเนาะ
นี่ครับ ตำแก้วก็เบิดแก้ววางแซ่บหลายไปท่านเพิ่นว่านี่ปักหอม หอมบ่เบิดครับ
กว่าละ
ไปแล้วครับบ้านนี้
เพิ่นว่าสิใส่สูตรใส่สูตรบักขวาละ
อิ่มแล้ว ขอบคุณครับพี่น้องเอ้ย
ว่า
เห็นจอ